โอ้โหดราม่ามาไม่พักเลย ทำไมผมซื้อแค่ ห้า เหรียญ ต้องบอกว่าผมมีงานต้องขึ้นไปรับเหรียญด้านในโบสถ์ รุ่นนี้บอกเลยว่าผมมียอด สอง ล้านกว่าบาท รุ่นเจริญพรบนหลวงปู่เวิร์นแต่บอกไว้ก่อนเลยนะ รุ่นนี้ผมไลฟ์ไปหลายรอบแล้ว ลูกค้าจองไปหมดแล้ว และต้องไลฟ์เหรียญแช่น้ำมนต์เหรียญแจก หลังจากนั้นผมต้องมารับพระ เมื่อรับพระเสร็จแล้ว ผมต้องมาไลฟ์เพื่อจะเอาพระใส่ในซองแต่ละซองส่งบ้านลูกค้าไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บ้าน นี่ดึกดื่นมืดมืดยังต้องไลฟ์อยู่เลย เฮ้ย นี่ขนาดเหลาใจเกินร้อยยังมาช่วยน็อตนครสวรรค์มาช่วย จุมเมืองตากมาช่วย โอ้โห คนมาช่วยเยอะเลย ยังทำแทบไม่ทันขนาดนี้ แล้วจะให้ยืนรอที่วัด ซื้อจนหมดทุกคนจะไหวเหรอ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าใครยังมีราคาเบาๆ ห้าร้อย หนึ่งพัน เอามาขายผมรับซื้อไม่อั้นขนาดทำกันเยอะขนาดนี้ยังมีตกหล่นตอนเช้า เดี๋ยวผมไปส่งที่แฟลตเอง ไปนั่งแพ็คเองอุปกรณ์ก็ไม่มี ไปส่งไปส่งไปส่งลูกค้าตาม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 รอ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 ไม่ไหวกันแล้ว รอบหน้าขอดราม่าเบากว่านี้นะครับ ฝากติดตามเกิดนครสวรรค์